หลายคนที่กำลังคิดอยากจะลองปลูกกัญชาดูสักครั้งนะครับ พอเริ่มหาข้อมูลปุ๊บคำถามแรก ๆ ที่เข้ามาในหัวเลยก็คือ ต้องใช้ดินแบบไหนดี หรือว่าต้องซื้อไฟยี่ห้ออะไร แต่ว่าก่อนที่เราจะไปลงลึกถึงรายละเอียดทางเทคนิคพวกนั้นนะครับ จริง ๆ แล้วมันมีคำถามข้อหนึ่งที่สำคัญกว่านั้นมากๆเลย เป็นคำถามที่เรียบง่าย แต่กลับเป็นตัวกำหนดทิศทางทั้งหมดของการปลูกของเราเลยทีเดียวครับ ซึ่งมันก็ไม่แปลกหรอกครับที่คำถามแรก ๆ ที่ผุดขึ้นมาในหัวของเราเนี่ยมักจะเป็นเรื่องของอุปกรณ์ แล้วก็วิธีการปลูก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ว่า เอ๊ะควรจะใช้ดินแบบไหนดีนะ ไฟยี่ห้อไหนดีที่สุด หรือว่าเราควรจะปลูกกี่ต้นถึงจะพอดีคำถามพวกนี้เนี่ยล้วนเป็นเรื่องที่สำคัญทั้งนั้นแหละครับ แต่การที่เรากระโดดเข้าไปหาคำตอบเรื่องเทคนิคพวกนี้เลย โดยที่ยังไม่ทันได้เข้าใจเป้าหมายที่แท้จริงของตัวเองเนี่ย มันอาจจะทำให้เราหลงทางได้ง่าย ๆ เลยนะครับ แต่เดี๋ยวก่อนครับ ช้าก่อน จริง ๆ แล้วเนี่ยมันมีคำถามข้อหนึ่งที่ต้องบอกว่าสำคัญกว่าคำถามเหล่านั้นทั้งหมดเลย เป็นคำถามที่คนส่วนใหญ่มักจะมองข้ามไป แต่เชื่อไหมครับว่ามันคือหัวใจหลักของการปลูกเลยก็ว่าได้ และนี่แหละครับคือคำถามนั้น เราปลูกกัญชาไปทำไม หรือเราปลูกไปเพื่ออะไรคำตอบของคำถามนี้สำคัญมากๆนะครับ เพราะมันจะเป็นเหมือนเข็มทิศส่วนตัวของเราเลย ที่จะคอยกำหนดทุกการตัดสินใจนับจากนี้ ไม่ว่าจะเป็นการเลือกอุปกรณ์ งบประมาณที่เราจะใช้ ไปจนถึงการจัดการกับความคาดหวังของตัวเราเองด้วยครับ พอเราตอบคำถามสำคัญข้อนั้นได้แล้วนะครับ เราก็จะเริ่มเห็นภาพชัดขึ้นว่า แรงจูงใจในการปลูกของเราเนี่ยมันสามารถแบ่งออกเป็นกลุ่มใหญ่ ๆ ได้ 3 เส้นทางหลักๆ ครับ ซึ่งแต่ละเส้นทางก็จะมีแนวทางมีเป้าหมายที่แตกต่างกันออกไปเลย ใช่แล้วครับ มีทั้งหมด 3 เส้นทางหลักๆ ที่จะเป็นเหมือนกรอบความคิดในการปลูกของเรา 3 เส้นทางที่ว่านี้ก็คือ 1. ปลูกเพื่อสูบ 2. ปลูกเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในด้านอื่นๆ และ 3. ปลูกเพื่อการเรียนรู้ครับ ซึ่งจะเห็นว่าแต่ละเส้นทางเนี่ยมีเป้าหมาย และความคาดหวังที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลย เดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันไปทีละเส้นทางดีกว่าครับ จุดนี้สำคัญมากเลยนะครับ คือถ้าเราไม่ชัดเจนว่าตัวเองกำลังเดินอยู่บนเส้นทางไหน การปลูกมันจะกลายเป็นเรื่องที่สับสนวุ่นวายไปหมดเลยครับทำให้เราหลงทางได้ง่ายมาก แล้วที่สำคัญเลยนะ คือมันจะเครียดครับ การที่เราตั้งเป้าหมายของตัวเองให้ชัดเจนตั้งแต่แรกเนี่ย มันเลยเป็นเหมือนกรอบป้องกันความท้อแท้ที่ดีที่สุดเลยครับ โอเคครับ เรามาเริ่มกันที่เส้นทางแรกกันเลย ซึ่งต้องบอกว่าเป็นแรงจูงใจที่พบได้บ่อยที่สุดเลยก็ว่าได้ นั่นก็คือ การปลูกเพื่อสูบนั่นเองครับ เป้าหมายหลักของเส้นทางนี้ก็คือตรงไปตรงมามากครับ คือปลูกไว้เพื่อใช้ส่วนตัว ข้อดีที่สำคัญที่สุดเลยก็คือความสบายใจครับ เรารู้ที่มาที่ไปของมันแน่ ๆ เรารู้ว่ามันปลอดภัยจากสารเคมีที่เราไม่ต้องการ และที่สำคัญคือเราเป็นอิสระจากตลาดภายนอกไม่ต้องไปวุ่นวายกับใคร สไลด์นี้ชี้ให้เห็นกับดักที่มือใหม่ในเส้นทางนี้มักจะตกลงไปบ่อยๆ เลยครับ คือการไปตั้งเป้าหมายที่มันสูงเกินไปอย่างเช่น อยากได้ผลผลิตเยอะๆ เหมือนฟาร์มใหญ่ ๆ หรือไปลงทุนกับอุปกรณ์ระบบที่มันซับซ้อนเกินความจำเป็น ทั้งที่ความจริงแล้วเนี่ยหัวใจของเส้นทางนี้มันเรียบง่ายมากครับ แค่ปลูกให้ต้นมันรอด ได้ผลผลิตที่สะอาดปลอดภัยไว้ใช้ และสามารถทำซ้ำได้เรื่อยๆ แค่นี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างงดงามแล้วครับ และนี่คือประโยคที่อยากให้จำไว้ให้ขึ้นใจเลยครับ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่การปลูกเพื่อใช้ส่วนตัวของเรา มันทำให้เรารู้สึกเครียดเนี่ย นั่นแปลว่าเรากำลังหลงเป้าหมายแล้วล่ะครับ เราอาจจะกำลังเอามาตรฐานของการปลูกเชิงพาณิชย์ มาวัดกับการปลูกหลังบ้านของเรา ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่จำเป็นเลยแม้แต่นิดเดียว เอาละครับ มาต่อกันที่เส้นทางที่ 2 นั่นก็คือการปลูกเพื่อใช้ประโยชน์ ซึ่งคำว่าใช้ประโยชน์ในที่นี้เนี่ยมีความหมายที่กว้างกว่าแค่การนำมาสูบนะครับ สำหรับการปลูกในเส้นทางนี้เราจะมองไปไกลกว่าแค่การเก็บดอกมาใช้อย่างเดียวครับ แต่มันรวมไปถึงการนำส่วนต่างๆของต้นกัญชาเนี่ยไปแปรรูปด้วย เช่น การทำน้ำมันสกัด การเอาไปใช้เป็นยาสมุนไพร หรือแม้กระทั่งการทดลองทำเป็นชาหรือส่วนผสมในอาหาร โดยจะโฟกัสไปที่การสกัด และใช้ประโยชน์จากสารสำคัญต่างๆ ในพืชให้ได้มากที่สุดครับ หัวใจสำคัญของเส้นทางนี้เลยก็คือคำว่าความสม่ำเสมอครับ ดังนั้นเนี่ยการปลูกมันจึงต้องใส่ใจในรายละเอียดที่มากขึ้น ต้องมีการควบคุมตัวแปรต่างๆ อย่างเข้มงวด และที่สำคัญคือต้องมีการบันทึกข้อมูลอย่างเป็นระบบ เพราะเป้าหมายของเราไม่ใช่แค่การได้ผลผลิตออกมาเฉยๆ แต่คือการได้ผลผลิตที่คาดเดาผลลัพธ์ได้ในทุกๆ ครั้งที่ปลูกครับ พอฟังแบบนี้แล้วหลายคนอาจจะเริ่มคิดว่า โห ดูจริงจังจังเลย ต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญก่อนหรือเปล่าถึงจะเริ่มได้ แต่ความจริงแล้วไม่ใช่เลยครับ เส้นทางนี้เนี่ยมันคือการเรียนรู้ผ่านการลงมือทำและการนำไปใช้งานจริงนี่แหละครับ ไม่จำเป็นต้องรอให้ตัวเองเก่งหรือสมบูรณ์แบบก่อน แต่ต้องทำอย่างมีสติ และมีความรับผิดชอบในสิ่งที่เราทำครับ และแล้วก็มาถึงเส้นทางสุดท้ายครับ นั่นก็คือการปลูกเพื่อเรียนรู้ ซึ่งเป็นการมองการปลูกในฐานะของการเดินทางเพื่อการค้นพบ มากกว่าที่จะเป็นการมุ่งเน้นไปที่ผลผลิตปลายทางเพียงอย่างเดียว ซึ่งทางผู้เขียนบทความต้นทางได้เน้นย้ำไว้อย่างน่าสนใจมากๆเลยนะครับว่า นี่คือเส้นทางที่เขาอยากจะแนะนำให้มือใหม่เริ่มต้นมากที่สุดเลยครับ ซึ่งเหตุผลที่อยู่เบื้องหลังคำแนะนำนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันทรงพลังมากๆเลย เพราะว่าหัวใจของเส้นทางนี้คือการเปลี่ยนมุมมองของเราโดยสิ้นเชิงครับ ให้มองว่าประสบการณ์ที่เราได้รับระหว่างทางเนี่ยคือผลผลิตหลัก ไม่ใช่ดอกที่เราจะได้ในตอนท้าย มันคือการปลูกเพื่อทำความเข้าใจธรรมชาติของพืช เพื่อเรียนรู้วัฏจักรของชีวิต และที่มันลึกซึ้งที่สุดเลยก็คือ มันคือการเรียนรู้และทำความเข้าใจตัวเอง ผ่านการดูแลเอาใจใส่สิ่งมีชีวิตอีกหนึ่งชีวิตครับ ข้อดีที่ชัดเจนมากๆของการมีทัศนคติแบบนี้นะครับ คือมันช่วยลดความกดดันของเราลงไปได้เยอะเลย เราจะกล้าที่จะลองผิดลองถูก กล้ายอมรับความผิดพลาดที่เกิดขึ้น และนั่นแหละครับคือกุญแจสำคัญที่นำไปสู่การพัฒนาที่รวดเร็วอย่างไม่น่าเชื่อเลยล่ะครับ เอาละครับ หลังจากที่เราได้ทำความรู้จักกับทั้ง 3 เส้นทางไปแล้ว ตอนนี้ก็ได้เวลากลับมาที่จุดเริ่มต้นอีกครั้ง นั่นก็คือการเลือกและการตระหนักรู้ในเส้นทางของตัวเราเองครับ ตารางนี้สรุปให้เห็นความแตกต่างได้ชัดเจนมากเลยครับ ลองดูฝั่งซ้ายนะครับ คือการปลูกแบบที่ไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจน มันอาจจะทำให้เราเปลี่ยนวิธีการไปเรื่อยเปื่อย ฟังใครว่าอะไรดีก็ทำตามไปหมด ทำให้เราสับสนแล้วก็สิ้นเปลืองเงินโดยใช้เหตุ แต่พอมาดูฝั่งขวา คือการปลูกอย่างมีเป้าหมายที่ชัดเจน มันจะช่วยให้เราแยกแยะได้ครับว่า อะไรคือสิ่งที่จำเป็นจริง ๆ และอะไรเป็นแค่ส่วนเกินที่ไม่จำเป็นทำให้เราปลูกอย่างมีสติ และมีความสุขมากขึ้นเยอะเลยครับ และสิ่งสำคัญที่สุดที่ต้องย้ำกันอีกครั้งก็คือ ไม่มีเส้นทางไหนดีกว่าหรือแย่กว่ากันนะครับ มีแต่เส้นทางที่ใช่สำหรับตัวเราในแต่ละช่วงเวลาของชีวิตเท่านั้นเอง วันนี้เราอาจจะเริ่มจากการปลูกเพื่อเรียนรู้ก่อน แล้วในอนาคตเมื่อเราพร้อมเราก็อาจจะขยับไปสู่การปลูกเพื่อใช้ประโยชน์ก็ได้ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงแบบนี้เป็นเรื่องปกติธรรมดาและเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางครับ สุดท้ายนี้นะครับก่อนที่จะเริ่มลงมือปลูกจริง ๆ ลองใช้เวลาเงียบๆถามตัวเองอีกสักครั้งหนึ่งนะครับว่า เราปลูกกัญชาไปเพื่ออะไร เพราะคำตอบของคำถามนี้ไม่ได้เป็นแค่การกำหนดทิศทางการปลูกของเราเท่านั้นนะครับ แต่ยังอาจจะเป็นบทเรียนสำคัญที่ทำให้เราได้รู้จักตัวเองมากขึ้นด้วยครับ